และในวันนี้นะครับเราจะมา unbox นะครับหูฟังในแบรนด์ Ugreen ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะมาแกะกล่องกันดูก่อนนะว่าเจ้าตัวนี้นะครับหูฟังที่มีพวก robot ที่ยิ้มยิ้มนะครับเพื่อนๆน่าจะเห็นกันอยู่แล้ว ตัวนี้นะครับมันมีอะไรให้ในกล่องบ้าง คลิปนี้นะครับเป็นคลิป unbox นะครับสำหรับเจ้าตัวหูฟังนี้ไปดูกันเลยครับ มาเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับหูฟังตัวนี้นะ ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวนี้นะครับรับประกันอยู่ถึง สอง ปีเลยนะครับ ในประเทศไทยนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้ เรามาแกะกันเลยดีกว่าเลยว่าเป็นแบบพรีเมียมนะครับนี่เปิดกล่องมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่หูฟัง เดี๋ยวเราเอาหูฟังแอบไว้ก่อนนะครับ มาดูเจ้าในกล่องตัวนี้ก่อนนะว่า มีอะไรมาให้ในกล่องตัวนี้บ้าง สายชาร์จ Type A to Type C จุกหูฟังสำรอง แล้วที่เหลือนะครับก็จะเป็นพวกคู่มือต่างๆนะครับ Safety ต่างๆ User นะครับ ที่ติดกันรอยด้วย หูฟังในแบรนด์ Ugreen นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มาดูในส่วนของตัวกล่องเขาก่อนนะ ตัวกล่องของเขานะครับ ให้เป็นลักษณะของพื้นผิวแบบ glossy นะครับพลาสติกแบบมันๆวาวๆแบบนี้เลย แล้วก็มีการสกรีน Ugreen อยู่ด้านหลังนะครับ ตรงบริเวณเอ่อเขาต้องเรียกว่าตรงนี้เป็นแกนฝาพับเนาะเออเนี่ยตรงนี้นะครับนี่มีการสกรีน Ugreen ด้านหลังนะ และด้านหน้าก็จะเป็นหน้าจอนะครับหน้าจอตรงนี้นะครับ บอกสถานะด้วยนะครับ แล้วก็เป็นหน้าจอในการ touch screen ด้วยนะครับ two in one เลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ รูปทรงเขาจะกึ่งๆนะ ผมให้ดูก่อนนะ รูปทรงเขากึ่งไม่ได้แบนลงไปแบบนี้นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆลองดู เออเขาจะเป็นแบบอย่างเงี้ยครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นพอร์ตสำหรับเสียบ Type C นะครับในการชาร์จนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะนะครับ เรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่า การเปิดกล่องของเขานะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นหูฟังแบบนี้นี่นะครับ หูฟังของเขา และด้านบนหน้าจอก็จะขึ้นไปแบบนี้นะครับ นี่ เออเฮ้ยดูดีอยู่นะเพื่อนๆนะครับ วัสดุเขาแบบพรีเมียมเลยอะอ่ะผมให้ดูนะ วัสดุเขาพรีเมียมจริง เนี่ยวัสดุเขาพรีเมียมเลย แล้วตัวหูฟังเป็นยังไงนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆกันเลยนะครับ หูฟัง ในส่วนของที่ติดเสียฟ้าตรงนี้นะครับ นี่เสียฟ้านี้ ถ้าเราไม่ดึงออกนะครับ กล่องก็จะไม่ชาร์จนะ อย่าลืมดึงออกนะครับ ในส่วนของจุกติดไฟฟ้าแบบนี้แล้วมาดูใกล้ๆนะครับ ลักษณะของหูฟังแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ หูฟังตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าลักษณะเนื้อของเจ้าตัวจุกยางซิลิโคนตรงนี้ให้ความรู้สึกสัมผัสที่ดีมากๆ ข้อดีของเขานะครับในในการสัมผัสแบบนี้มันเรามาดูในตัวหูฟังกันก่อนนะครับ หูฟังของเขานะครับ ผมบอกเลยว่าแรกเลยนะครับ ผมจับเจ้าตัวจุกยางซิลิโคนเนี่ย มันจะกึ่งๆนะครับ ไม่แข็งเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่นิ่มจนเกินไปนะครับ กลางๆ ถือว่าทำออกมาได้ดี ผมต้องบอกเลยนะครับว่าหูฟังประเภท in-ear ไอตัวจุกยางตัวนี้สำคัญมากๆนะครับ มันสำคัญยังไงจะทำให้เราใส่หูฟังได้นานยิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งจุกหูฟังดีมากเท่าไหร่นะครับ จะทำให้เราใส่หูฟังได้นานยิ่งขึ้นนะ เพราะว่าหูฟัง in-ear เนี่ย เวลาใส่ไปนานแน่นอนเจ็บหูแน่นอนนะครับ จะมีอาการเจ็บหูเล็กๆนะครับเอ่อถ้ายิ่งหูฟังราคาไม่แพงเนี่ย ราคาประหยัดอาจจะเจ็บหูได้เร็วมากขึ้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมบอกเลยว่า สัมผัสแบบเนี้ยผมใช้มาหลายตัวนะ ให้ความรู้สึกว่าใช้ได้นานแน่นอนนะครับ แล้วเจ้าตัวหูฟังนะครับก็จะมีการตรีนะครับ ตรีตีแบรนด์อยู่ตรงนี้นะครับ Ugreen ตรงนี้นะครับ โลโก้แบรนด์เขาอยู่ตรงนี้ แล้วตัวหูฟังก็เป็นประเภทแบบ glossy นะครับ glossy แบบนี้เลยอืมนะครับ สวยงามสวยงามสวยงามเลยนะครับ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ แล้วนะครับผมทำการปิดในส่วนของพอร์ตที่ชาร์จแล้วก็เอามาใส่กล่องแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้ แล้วนะครับด้านล่างนะครับ จะมีปุ่มสำหรับเปิดตัวหูฟังนะครับ เราทำการกดค้างไว้ข้างๆพอร์ตชาร์จนะครับ นี่นะครับขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้ว เอ้ยสวยงามเลยอะ่ะ เป็นหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ และอย่างแบรนด์ Ugreen นะครับ จะมี robot แบบนี้เห็นไหม <laughs> น่ารักน่ารักเออ น่ารักนี้ดูดูดูมีสีด้วยนะครับเออปกติมันจะเป็น robot แบบไม่มีสีเนาะแต่ว่าหน้าจอตัวนี้นะครับเห็นไหมมีสีด้วยนะครับ นี่มีรูปหัวใจด้วย เรารอสักครู่แบบนี้นะครับ ดูไปก่อนนะเพลินๆตาดีอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วเราก็ทำการเปิดกล่องมา จะมีไฟติดที่ตัวหูฟังแบบนี้เรียบร้อยแล้วครับ แสดงว่าตรงนี้นะครับ ไฟทำการชาร์จเจ้าตัวหูฟังไว้เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ เราทำการแตะเข้าไป เราก็สามารถเลือกได้แบบนี้นะครับ นี่ แล้วเดี๋ยวเรานะครับคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคลิปวิดีโอในการแกะกล่องนะครับ unbox เจ้าตัวหูฟัง Ugreen นะครับตัวนี้ต้องเรียกชื่อรุ่นอะไรดีเป็น ที หก เนาะตัวนี้จะเป็นรุ่น ที หก นะครับ เป็นรุ่น In-Ear ที หก สำหรับตัวแบรนด์ Ugreen นะครับถือว่าเป็นหูฟังระดับพรีเมียมของแบรนด์ Ugreen เขาเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูคลิปต่อไปนะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกก่อนนะครับ unbox คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปวิธีการใช้งานนะครับอ่ะโอเคนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปรีวิวการใช้งานกันนะครับ ตัวนี้